โอ้โหเพลง
เออ
มุมภาพ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
The Moment Chill ค่ะ
Reaction
ผ่อนรักนอกระบบนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในเรื่องนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปค่ะคุณเจน
ไป
โซดาน้ำแข็ง
วิเสื้อสวยเนาะ
เสื้อสวย
ฟรายภาพดีทวีสุข
ภาพดีทวีสุข
อีกแล้วจ้า เฮ้ยเอาละเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตังค์ใช้หนี้กูวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เด็กกาเงินมั้ง
ผมไม่รู้ว่าโลกของคุณเป็นแบบไหน แต่ในโลกของผมมีคนอยู่3ประเภท คือเจ้าหนี้ ลูกหนี้
นี่
แล้วก็ผม คนทวงหนี้
คนทวงหนี้
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โห
โหเท่
นี่แหละ โลกของผม
อย่างแบด
โอ้โห
เจ้าหนี้ลูกหนี้คนทวงหนี้จ้าเขา
เขา โอ้โห สุดๆฉีกแบบฉีกแบบ
มันไปสุดเลยเนาะแบบสุดฉีกแบบ
ฉีกขาดเลยอะตอนเนี้ย
character อุ้ย แค้นนะดิ
ขโมยของหรือเปล่า
ขโมยเงิน
อยู่ท่ามกลางความรุนแรง
ท่ามกลางความรุนแรง หัวใจแฟนคลับตายหาแน่เลย
เออ
ช้ำในประกบเย็นมั้งเออจริงด้วย จมอยู่บนกับบาดแผล
บาดแผล โอ้โหเพลง
เออ
มุมภาพ
สับสน
ระวังเปล่า
ระวังเปล่า กูคิดถึงเจสซี่
อืม
เบื่อแล้วอะ
วางมือไหม
มึงจะเลิกทำก็ได้นะ แต่มึงจะต้องทวงหนี้อีนี่มาให้กูก่อน
ผู้หญิงอะนะ
ใคร เรากำลังจะตกหลุมรัก
และกำลังจะตกหลุมรัก ใครอะ
แกงทวงหนี้นอกระบบ
ถึงมีนอกระบบ ญาญ่าปะ
ไม่ใช่ ใครวะ
ความรัก นอกระบบ Coming soon ว้าว
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูผ่อนรักนอกระบบจบไปแล้วสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือเหมือนไบร์ทเนี่ยได้เล่นเป็นคนทวงหนี้ใช่
เอาละค่ะทุกคน นอกระบบ จบไปแล้ว ใช่
แล้วฉันก็รู้สึกถึงความดิบเถื่อนของเขามากขึ้นเรื่อยๆ คือมันเหมือนแบบฉีก
ฉีกกฎ character ที่เคยเห็นมา
ใช่ คือฉันน่ะเคยเห็นไบร์ทร้ายมาก่อน
รวยแล้ว
ไม่ฉันเคยเห็นไบร์ทร้ายมาก่อนในเรื่องนึงไม่ใช่
F4
F4 อีกเรื่องนึงคือร้ายมาก แต่พี่จีอาจจะไม่เคยดู คือมันเหมือนแบบ dark มากๆเลยอะแต่ว่าตอนนั้นเล่นเหมือนเล่นเป็นตัวร้ายอะไรประมาณเนี้ย แต่อันเนี้ยก็คือเหมือนแบบก็ไม่ได้เชิงร้ายหรอก แต่ว่ามันจะมีความ dark ขึ้นมา
เออ
มีการต่อยตีอะไรอย่างเงี้ย
ดุ ใช่
แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโรคจิตขนาดนั้นอะไรประมาณนี้แต่มันจะมีความเหมือนแบบกูทำตามหน้าที่นะเพื่อเอาเงินหรืออะไรประมาณเนี้ย
เออ อืมใช่
แต่มันจะมีการนำเสนอในรูปแบบเศร้าๆหน่อยแบบ
อ่า
อยู่ท่ามกลางความรุนแรงอะไรประมาณเนี้ยกูก็ดิ่งเลย
แรง แล้วว่างเปล่า <laughs> ใช่
ใช่เหมือน
ใช่กูนั่งดูแล้วกูแบบเอ๊ะมันไม่ใช่ไม่สนุกแต่กูอยากรู้ว่าเขาจะนำพาจิตของพวกเราไปถึงขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะกูรู้สึกว่าชีวิตอันเนี้ยชีวิตสมมติถ้าเราไปเป็นคนทวงหนี้ประมาณแบบไบร์ทอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าเบื่อจริงๆแล้วว่าเราต้องมาระวังตัวแล้วก็แบบตอนที่ไบร์ทตีหัวสักวันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละที่แบบมันก็ต้องมีคนแค้นเราบ้างแล้วก็อยากจะแบบเอาคืนเราบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเข้าใจตำแหน่งที่ไบร์ทรับ
เออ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  ใช่ ใช่ แล้ว
character นี้ว่ามันว่างเปล่าแล้วมันก็ดูรุนแรงเหมือนที่คำที่เขาโปรยมาจริงๆแล้วก็นักแสดงหญิงเป็นไงคะคุณเจน
ใช่ ใช่นักแสดงหญิงตอนแรกอ่ะฉันแบบคือพี่จีบอกแล้วว่าเป็นญาญ่าแต่ฉันบอกเอ้ยไม่น่าใช่นะแบบแสงมันดูแบบมันดูไม่น่าใช่ญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า แต่รู้ป่ะทำไมในหัวถึงคิดเป็นญาญ่าเพราะว่าไบร์ทเล่นกับใหม่มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเอาเบอร์ใหญ่ๆก็ญาญ่าแล้วล่ะ
ใช่ เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็มาประกบกันจนกูแบบประหลาดใจเหมือนกันว่าออกมาได้ยังไงแต่ก็อยากเห็นเคมีคู่นี้อ่ะ
เออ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  แต่ ใช่ ตกใจ ใช่ คือฉันน่ะรู้สึกว่าแบบว่า ญาญ่าคงไม่มาอะไรประมาณเนี้ยในคือในอารมณ์ฉันเพราะฉันรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือยังไม่เคยมีช่องสามมาร่วมเขาเรียกว่ายังไม่น่า
อ่า อ่า ใหญ่ไป ข้ามช่องแต่ว่า
เออยังไม่น่าจะมี
GDH อะเคยเห็นญาญ่ามาแบบรวมแบบว่าหลายสองเรื่องแล้วมั้งที่เห็นก็เลยรู้สึกว่าญาญ่าน่าจะมาได้เพราะอันนี้เป็นภาพยนตร์
ใช่แต่ ใช่แต่ว่าใน
ใช่
GDH อะคือเขาก็แบบมีมิวนิษฐามีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแจมอยู่แล้วไงกูก็เลยแบบเออก็ปกติอะไรเงี้ยแต่
อ่า
GMM มันยังไม่เคยมีไงปรากฏการณ์นั้นฉันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นใครสักคนหนึ่งในตึก GMM หรือว่าเป็นนักแสดงใหม่ท่านหนึ่งหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ฉันแค่คิดว่า
อ่าใช่เพราะ GMM เซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
ใช่แต่ฉันแค่คิดว่าแบบเอ้ยหน้าเขาคล้ายอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็เหมือนแบบไปดูในงานแถลงข่าวก็คือโอเคเป็นญาญ่าจริงๆอะไรเงี้ยก็โอเคก็เดี๋ยวเรามันต้องมาดูการแสดงว่าทำไมต้องเป็นญาญ่าที่เป็นเคสสุดท้ายที่เหมือนแบบให้ไบร์ทไปทวงหนี้
นะ เออ ใช่แล้วก็
ทำไมถึงทวงหนี้ยากขนาดนั้นแสดงว่าต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่าง
และ ใช่แล้วจะสำเร็จหรือไม่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูในผ่อนรักนอกระบบนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มันชิลแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างว่าแบบพี่ไบร์ทฉีก character แล้วก็เห็นการประกบคู่ครั้งใหม่ของไบร์ท วชิรวิชญ์และญาญ่า อุรัสยาว่าจะเป็นยังไงบ้างก็ใครตื่นเต้นยังไงก็พิมพ์มาคุยกันได้ก็จะแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ด้านบนด้านล่างและท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้มันชิลไปก่อนแล้วบ๊ายบาย